นักเรียนสวัสดีค่ะ
สวัสดีครับคุณครู
สวัสดีค่ะ วันนี้นะคะคุณครูก็จะมาสอนเกี่ยวกับวัฏจักรข้าวนะคะ ก่อนที่เราจะไปเรียนเกี่ยวกับวัฏจักรข้าวกัน เราจะมาเก็บเด็กกันก่อน ตบมือ แผะแผะเรียกแพะเข้ามา แพะไม่มาปิดปากพูดซิ ปิดหู
ซ้ายขวา
ปิดตา
สองข้าง
ปิดปากเสียบ้างแล้วนั่งสมาธิ เก่งมากเลยค่ะ ทุกคนลืมตาค่ะ หนูทุกคนมีสมาธิกันหมดแล้วนะคะ ก่อนที่เราจะเรียนกัน เรามาท่องคำคล้องจองกันก่อนนะคะ โอเคคำคล้องจอง ข้าวทุกจาน อาหารทุกอย่าง อย่ากินทิ้งขว้าง เป็นของมีค่า ผู้คนอดอยาก เหนื่อยมากหนักหนา สงสารบรรดา เด็กตาดำๆนี่คือบทคำคล้องจองของเรานะคะ หลังจากนี้น้องต้องท่องตาม โอเคไหมคะ รอบนี้ท่องตามนะคะคำคล้องจอง ข้าวทุกจาน อาหารทุกอย่าง อย่ากินทิ้งขว้าง เป็นของมีค่า ผู้คนอดอยาก มีมากหนักหนา สงสารบรรดา เด็กตาดำดำ รอบนี้หนูท่องตามแล้ว รอบสุดท้ายค่ะ มาท่องพร้อมกัน พร้อมนะคะ พูดพร้อมกันนะคะ เริ่มคำคล้องจอง ข้าวทุก
จาน
อาหารทุกอย่างอย่ากินทิ้งขว้างเป็นของมีค่า
ผู้คนอด
อยากเหนื่อยมากหนักหนาสงสารบรรดาเด็กตาดำดำต่อไปนะคะครูออยจะมีของมาให้หนูดู ของที่ครูออยถืออยู่นี้น้องคิดว่าเป็นต้นอะไรคะ ทำไมถึงคิดว่าเป็นต้นข้าวคะ
เพราะว่ามันมีเมล็ดข้าว
เพราะว่ามันมีเมล็ดข้าวใช่ไหม ถูกต้องเลยค่ะ
เมล็ดข้าวมันเป็นสีเขี ยว
เออสีอะไรนะ
สีเขีย
เขียวเขียวแบบไหน
ว
เขียวแบบ
เขียวแบบเขียว
อ๋อเขียวขาวขาวเขียวเหลืองเหลืองใช่ไหมคะโอเคค่ะให้หนูรู้ว่านี่คือลักษณะของต้น
ข้าว
ข้าวเก่งมากค่ะ
แต่นู่นมันเขียวนะ
ฮะ
ที่มันเขียว
อันไหนมันเหี่ยว
เต็มเลยค่ะนู่นมันเขียว
อันไหน อันนู้นมันเขียว อ๋อในภาพที่หนูเคยเห็นมันเขียวใช่ไหมคะแต่อันนี้
ใช่ ไม่ใช่ในภาพ
น้อง
อันนี้มันเป็นของ
น้องจะลองจับดูไหมอ่ะ
ดับ ดับ
แล้วน้องคิดว่าต้นข้าวเนี่ยค่ะเกิดเดี๋ยวเพิ่งก่อนค่ะเดี๋ยวครูออยจะแจกเดี๋ยวครูออยแจกให้ค่ะน้องไปนั่งก่อนลูก
แจกกันเป็นสื่อแล้วแจกกันเป็นสื่อ
ไปนั่งก่อน น้องคิดว่าต้นข้าวเนี่ยเกิดจากอะไรเอ่ย
เดี๋ยวแจกกันมาเล็ดข้าว
น้องวนิดาคะต้นข้าวเกิดจากอะไรคะ
มาเล็ด มาเล็ดมาเล็ดมาเล็ด
เมล็ดอะไรเอ่ย เมล็ดข้าวสีอะไร
สีเหลือง
โอ้สีเหลืองทองแล้วเขาเรียกอีกชื่อหนึ่งว่าอะไรคะ ข้าวอะไร
ข้าว ข้าวสาลี
ไม่ใช่ข้าวสาร
ข้าวสาลีข้าวเปลือก
ไม่ใช่ ข้าวเปลือกเก่งมากเลยค่ะ
นะคะ วันนี้เราก็จะพาเด็กๆนะคะ
มาทบทวนกันมาทบทวนวิดีโอ
ได้มาปลูกข้าวนะคะในรูปแบบที่
เรามาดูกันค่ะว่าในวิดีโอเขาพูดถึงอะไรกัน
ง่าย คะ
ใช่แล้วค่ะและอุปกรณ์ของเรานะคะก็จะมีนี่ค่ะเด็กๆดินนะคะสำหรับการปลูกค่ะ
ดินดิน
ใช่แล้วค่ะ
ดินดิน
ต่อมานะคะเราก็จะมี
ทำไมมันมีเส้นๆด้วย
ชุดนะคะช้อนปลูกนะคะ
จากเท้า
ต่อไปนะคะก็จะเป็น
กระถางนะคะ คุณครูปลายทางก็สามารถใช้กระถางขนาดอื่นนะคะ
น้ำกระถางน้ำ
หรือรูปแบบอื่นก็ได้นะคะ
ขอตั้งใจดูนิดนึงนะคะ
อาจจะใช้วัสดุเหลือใช้ก็ได้นะคะ คุณครูแพร แต่ว่าวันนี้นะคะ คุณครูแพรและคุณครูแพรที่เตรียมมานะคะ ก็จะเป็นแบบที่ไม่มีรูข้างล่างนั่นเองค่ะ
โอ
ก็จะเป็นรูปแบ้บที่ไม่มีรูอยู่ข้างล่างนะคะ
อุปกรณ์ต่อไปค่ะ
ก็จะเป็นข้าวเปลือกนะคะที่เรานะได้แช่น้ำเอาไว้แล้วนะคะ อย่างน้อยเนี่ย2คืนเนาะคุณครูแพร
ใช่แล้วค่ะ
อย่างน้อยสองคน
แล้ววันนี้นะคะเราก็มี
3 ปีลูกอะไร
บัวรดน้ำนะคะ ที่เราเนี่ยได้ใส่น้ำเอาไว้ข้างในแล้วนะคะ
ครู 3 ปี เรา
นี่ค่ะ
ขั้นตอนการทำนะคะ คุณครูแพรเราก็จะมาใส่ดินกันก่อนนะคะ
ใส่
ได้เลยค่ะคุณครูแพรนะคะก็จะตักดินนะคะใส่ในกระถางนั่นเองค่ะ
ดินใส่ดิน
ใช่แล้วค่ะ
อ๋อขั้นตอนแรก
ขยับมาตรงกลางเลยก็ได้
ดิน
ค่ะ
ขั้นตอนแรกนะคะใส่ดิน
ขั้นตอนนี้นะคะเด็กๆก็ ช่วยกันนะคะตักดินใส่กระถางค่ะ
ใช่แล้วค่ะ ถ้าหากว่าคุณครูปลายทางนะคะ มีแผ่นพลาสติกนะคะ ที่ผืนใหญ่หน่อยนะคะ ก็อาจจะนำมาปูให้เด็กๆนะคะ ในการทำกิจกรรมนี้นะคะ หรืออาจจะใช้เป็นวัสดุอื่นนะคะ เช่นหนังสือพิมพ์นะคะนำมาต่อกันนะคะ เป็นแผ่นใหญ่ๆนะคะ เพื่อปูรองให้เด็กๆทำกิจกรรมได้ค่ะ
ถูกต้องเลยค่ะ
เด็กๆบอกว่าทำไมจะต้องปูรองล่ะคะ เพราะว่าเวลาที่เด็กๆทำกิจกรรมนะคะ ก็อาจจะมีดินนะคะ หรือเศษขยะหรือว่าเศษดินเนี่ย เลอะพื้นใช่ไหมคะ ดังนั้นเนี่ยเราป้องกันได้นะคะ
นั่งลงเร็ว พี่หันหน้ามานั่งลงก่อน อ่ะพร้อมหรือยัง มันยังตอบผิดอยู่ใช่ไหมคะ ทุกคนนั่งเรียบร้อย ก้นติดพื้นเลยค่ะ ขยับไปนิดนึง น้องจะมองเห็นขึ้นนะคะ ถ้าหนูขยับถอยหลังอีกนิดนึง อ่ะ มาดูนี่ค่ะ อันนี้คือ ส่วนประกอบของต้นข้าวไหนพูดตามบอยสิ เก่งมากค่ะ ส่วนประกอบของต้นข้าวมีอะไรเอ่ย ราก เมื่อกี้
อันนี้น้องนี่ตอบเอง
อ๋อจริงเหรอ โอเค เดี๋ยวบอยบอกให้ รากนะคะ ราก พูดตามบอย ราก รอเรือ สระอา กอไก่ ราก โอเค เก่งมาก ต่อไปเป็นอะไรเอ่ย ขึ้นมาหน่อย เป็นลำต้น ลออำลำ ตอโอนอตนไม่โทต้น ลำต้น ขึ้นมาอีกเป็นอะไรคะ เป็นใบ พูดตามครูออยค่ะ บอไอใบ บอไอใบ เก่งมาก ต่อไปก็จะเป็น รวงข้าว รออัวงอ รวง ขอ อาโวขาว ไม่โทข้าว รวงข้าว นี่คือรวงข้าวนะคะ ที่ออกมาเป็นสีทองแบบนี้ น้องถอยหลังอีกนิดนึงค่ะ ถอยหลังอีกนิดนึงเพื่อนจะมองไม่เห็นนะคะคำสุดท้ายคือ อะไรเอ่ย ถูกต้อง มันคือเมล็ดข้าว เมล็ดข้าวนะคะครูไม่สะกดให้ฟังนะคะเมล็ดข้าวก็คืออยู่ที่รวงข้าวปลายรวงข้าวนั่นเองนะคะ ถ้าหนูสังเกต ที่ครูเอาตัวต้นอย่างตัวต้นแบบมา เป็นเมล็ดข้าวสีอะไรเอ่ย สีออกขาวๆเขียวๆใช่ไหมคะ แต่ รวงข้าวที่สามารถเก็บเกี่ยว สามารถเอาไปทำเป็นข้าวสารได้ต้องเป็นสีอะไร เก่งมากเยี่ยมจับหัวจับเข่าเดี๋ยวรอแป๊บนึงค่ะ เดี๋ยวผู้ปกครองให้มารับนะคะ ของเสียลูก พร้อมแล้ว มาดูส่วนประกอบของต้นข้าวดู
ที่เราได้รู้จักชนิดของข้าวไปแล้ว ต่อไปเรามาดูส่วนประกอบของต้นข้าวกันนะคะ
ว่า เหมือนกับที่ครูออยเคยบอกหนูหรือเปล่า
ต้นข้าวประกอบไปด้วยส่วนอะไร
ข้อต่อไปค่ะ หลังจากที่เป็น
ของขวัญ
มีรวงข้าวสี
เขียว
รวงข้าวสีเขียวอ่อนไปแล้วขั้นต่อไปมันจะเป็นแบบไหนคะ
จะเป็นสีทอง
ใช่ จะเป็นสีทอง ถ้าหนูคิดว่าเป็นสีทองหนูวงกลมสีทองค่ะใครคิดว่าเป็นมีรากนิดนึงก็วงรากนิดนึงใครคิดว่าไม่มีรวงเลยก็วงไม่มีรวงนะคะ
หนูว่าแบบนี้
ภาพที่กำหนดก็คือเป็นรวงข้าวสีขาวเขียวนะคะ
อะไรว่าหนูวิ่งได้เลย
และขั้นต่อไปจะเป็นแบบไหนให้หนูเลือกเลย1 2และ3นะคะ พร้อมไหมเอ่ย
ครูอามีเขียนแล้วครูอามีเขียนแล้ว เฮ้ย
อามีนเขียนแล้วก็ถูกแล้วค่ะ
ใช่
อ่ะครูจะเฉลยแล้วนะ
เย้
น้องคิดว่าเป็นขั้นไหน
อันที่สาม
เพราะอะไรคะ
เพราะว่าสีทอง
จากสีเขียวก็จะกลายเป็นสี
สีทอ
ทองเก่งมากใครตอบถูกบ้างยกมือ
ง ยกมา
จริงเหรอ จริงเหรอ
จริง
โอเคต่อไปค่ะข้อต่อไป จากต้นอะไรเนี่ยต้นอะไรเอ่ยมีรากสองรากมีใบนิดนึง
ต้นกล้า
ต้ นกล้าเก่งมากค่ะจากต้นกล้า ขั้นต่อไปจะเป็นแบบไหน
ต้นกล้าดำ
ต้นกล้าดำหรือต้นอ่อนหรือยังเป็นต้นกล้าอยู่ ขั้นต่อไปของต้นกล้าจะเป็นต้นกล้าดำ ต้นอ่อนหรือต้นกล้า
ต้นกล้าดำ ต้นกล้าดำ
ต้นกล้าดำภาพไหนเอ่ย
มีสลับแล้วนะ
ถอยหลัง ถอยหลัง
มันมีสลับแล้ว
ถอยหลังนิดนึง
สลับ
อ่ะรอนะคะอันนี้เป็นภาพอะไรคะ
โอ้ ข้าวเปลือก
ข้าวเปลือกหรือเมล็ดข้าว
คุณเป็นดวงพ่อ
ข้าวเปลือกหรือเมล็ดข้าว ต่อไปเป็นต้นอะไร ต้นอ่อนอันนี้ล่ะคะ ต้นกล้าอันนี้ล่ะคะ ต้นกล้าดำ ข้าวออกรวงอันสุดท้าย ต้นข้าวที่เป็นสีทองเก่งมากค่ะนี่คือ น้องมี่ค่ะนี่คือวัฏจักรข้าว ลองแกะดู เรียงลำดับวัฏจักรข้าวนะคะ
นี่เรา
ลองแกะดูค่ะลองเล่นดู
เอาคนละสอง
ดึงออกมาเลยและหลังจากนั้น ทำยังไงเอ่ย แปะลองแปะดูเลยค่ะ วัฏจักรข้าวตามขั้นตอนของเขานะคะ
เริ่มจากอันที่หนึ่งแล้วก็อัน
แบ่งแล้วคนละสองอัน เริ่มที่เมล็ดข้าว เมล็ดข้าวแล้วไปที่อะไรคะ เมล็ดข้าวแล้วไปที่อะไร ไหน บอกครูโอยสิคะว่านี่คือภาพอะไร
ข้าว
ได้เพื่อนมองไม่เห็น เมล็ดข้าว ต่อไปเป็นต้นอ่อน ต้นกล้า ต้นกล้าดำ ข้าวออกรวง หลังจากนั้น ข้าว ต่อไปค่ะ กลัวนะคะกลัวนะ อันนี้อะไรคะ อันนี้คืออะไร วัฏจักรของข้าวเก่งมากเลยค่ะ วัฏจักรของข้าวก็จะมีเมล็ดข้าว ต้นอ่อน ต้นกล้า ต้นกล้าดำ ข้าวออกรวงแล้วก็ต้นข้าวนั่นเองนะคะ